สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มหนึ่งนาที สิบศูนย์หนึ่ง เป็นเลขกลับนะครับ แล้วตรงนี้ครับ เอ่อ สี่ทุ่มเมื่อกี้หนึ่งนาทีนะ เพิ่งมาเป็นสองนะ อ่า ต่างกันนิดนึง ก็คือว่า เวลาเราซื้อหินอุกกาบาตนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เวลาเราซื้อหินอุกกาบาตครับ หินอุกกาบาตเนี่ย เราทำอะไรก็ตาม เอ่อ จะล้างขวดน้ำ เปิดมือถือมาก็เป็น อ่า ยี่สิบสอง สามสิบสาม อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่า จะลงรถก็จะกลายเป็น หนึ่งศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นเลขกลับ บางทีก็เป็นเลขเบิ้ล หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือเป็นเลขซ้ำหมดเลย หนึ่ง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  แบบนี้นะครับ ซึ่ง อุกกาบาตพวกนี้ จะมีพลังพิเศษชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่า เอ่อ ทำให้ชีวิตเราเนี่ยอยู่ในเลขที่มันเนาะวินเนาะ
นะ
มันจะอยู่ในเลขที่มันดีนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เด้อ
เจอกัน
เดี๋ยวโทรนัดกันพรุ่งนี้ อ่า โอเคนะครับ เวลาเวลาของเรานี่นะครับ มันจะลงตัวมากนะครับ มันจะมีแต่เลขสวยๆนะครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่หน้าเซเว่นนะครับ